งานนะคะ ลูกค้าจะได้กุญแจไปแบบนี้ หรือจะขับโดยที่ไม่ต้องใช้ลูกกุญแจก็ได้นะคะแต่นี้เราจะทำสาธิตโดยแบบใช้ลูกกุญแจก่อน สตาร์ทไปปุ๊บมันจะมีไฟนะคะ มีไฟแสดงสถานะแบตเนาะตอนนี้แบตเต็ม 100%เลย ถ้าแบตเหลือ 60 ขีดสีแดงตรง 100 จะหายไปนะคะ สถานะจะเป็นการแสดงแบตเตอรี่นะคะ มีตัวไฟเขาเรียกอะไรนะไฟส่องสว่างนะคะ ว่าอันนี้ทำงานเรียบร้อยแล้วเนาะ ตัวแฮนด์ลูกค้าจะมีอะไรบ้าง แฮนด์นะคะ ตัวนี้เป็นไฟนะคะ ไฟต่ำไฟสูง ไฟต่ำไฟสูงนะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวซ้าย ไฟเลี้ยวขวา และมีเสียงแตรอยู่ด้านล่าง อันนี้เสียงแตรนะคะ ส่วนด้านนี้เป็นเกียร์ D เกียร์ D ก็คือขับไปข้างหน้านะคะ เกียร์ R คือถอยหลัง พอเกิดเกียร์ R ปุ๊บจะมีเสียงถอยหลังให้ทันทีนะคะ ตัวนี้สามารถเปลี่ยน speed ได้ 3 speed นะคะ แล้วก็ฟังก์ชันตัวนี้นะคะ ลูกค้าสามารถขับเป็น 1 คน 2 คนหรือ 3 คนก็ได้ อย่างที่ลูกค้าเห็นอยู่ ตอนนี้นะจะเป็นแบบขับ 1 จะเป็นแบบขับ 1 จะมีตะกร้าหน้าตะกร้าหลังนะคะ จะมีตะกร้าหน้าตะกร้าหลังเนาะ เป็นแบบขับ 1 นะคะ ตัวนี้มีแค่สีเดียว แต่ลูกค้าอยากจะพาเด็กน้อยไปด้วย จะพาเด็กน้อยไปด้วยก็แค่เอาเบาะด้านหน้าขึ้นมานะ ตัวนี้นะคะ มีเบาะด้านหน้าตรงนี้ เด็กก็สามารถนั่งด้านหน้าตรงนี้ได้เรียบร้อยแล้วมีตัวจับที่จับให้เด็กๆได้วางได้ หรือน้องตัวเล็กๆ สามารถเอาขาขึ้นมาวางได้นะคะ เวลาพับเก็บก็แค่กดลงตรงนี้ ตรงนี้เห็นไหมนะคะ กดลง แค่นี้เลยง่ายๆ และถ้าเราอยากจะขับ 3ทำยังไง ตัวนี้เป็นขับ 1อยู่ใช่ไหม ถ้าจะขับ 3นะคะ ตัวนี้จะมีปุ่มกดอยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ ลูกค้ากดปุ่มลงไปนะปึ๊บ แล้วก็ดันเข้ามาด้านหลัง แค่นี้เลย ลูกค้าก็ตอนนี้ก็จะเป็นเห็นเบาะเลื่อนไปข้างหลังแล้วตะกร้าหายไปเรียบร้อยแล้วนะ ต่อไปถ้าเราจะให้มีขับอีก1คน เราก็แค่ยกเบาะตัวนี้ขึ้นมานะคะ แล้วหมุน แล้วก็กดลง นี่ อันนี้ก็จะเป็นขับ 2แล้วเรียบร้อยนะคะ ส่วนถ้าให้เด็กๆนั่งหน้าให้ยกเบาะขึ้นมาด้านหน้าแค่นั้นเลยเนาะง่ายๆ ง่ายมากๆนะคะ ตัวนี้มีแค่สีเดียวค่ะ วางกำลังดีมากๆ สามารถรับน้ำหนักได้ถึง 200 กิโลเลยนะ 200 ถึง 300 กิโลเลยนะ ที่รับน้ำหนักได้นะคะ ตัวนี้ความเร็วอยู่ที่ 25 กิโลเมตรต่อ 1 ชั่วโมงนะคะ ชาร์จแบตได้นานมากๆนะ ตัวนี้ชาร์จแบตได้เยอะมากๆนะคะ ก็คือต่อการชาร์จแบต 1 ครั้งก็ประมาณ 6-8 ชั่วโมงนะคะ ก็จะชาร์จเต็มสามารถวิ่งได้ 100% เลย เป็นขับ 3 ก็เอาน้องขึ้นมาแบบนี้ จะขับให้ดูนะคะ เกียร์ R ก็จะเป็นถอยหลังเนาะ นี่ก็จะเป็นถอยหลังแบบนี้นะคะ ไฟเลี้ยวนะ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา อันนี้เป็นไฟเลี้ยวขวานะ ไฟเลี้ยวซ้าย แบบนี้เนาะ เสียงแตร เกียร์ปรับได้3 speed นะคะ1 2แล้วก็3นะ ได้3 speed ไปแล้วนะ ขับง่ายมาก ขับสบายมากนะคะ 25 กิโลเมตรต่อ1ชั่วโมงเนาะ เอาไปให้ผู้สูงอายุขี่ได้นะคะ จะได้ไปนะคะ จะได้เป็นรีโมท2ดอก กุญแจ2ดอกนะคะ สามารถสตาร์ทได้2วิธี 1 สตาร์ทแบบกุญแจนะคะ ในการที่ลูกค้ากดปุ่มนี้เห็นไหม ก็จะสามารถสตาร์ทได้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็มีระบบป้องกันการขโมยด้วยเนาะ เมื่อเราทำการล็อกรถแล้วนะคะ เราทำการล็อกรถเรียบร้อยแล้ว แล้วมีคนมาเข็นรถเรา เราจะมีระบบการขโมยแบบนี้ทันทีเลยนะคะ และรถจะไม่สามารถเข็นได้ เหมือนกัน มีระบบป้องกันการโจรกรรมนะคะ อันนี้ก็คือเสียงรถดังมากจนถึงขนาดไปเรียกตำรวจได้เลยนะ อันนี้เขาหยุดไปแล้วพอมีคนไม่มีคนมาขยับ แต่พอมีคนมาขยับต่อก็ดังต่ออีกนะคะ หรือถ้ามีคนแค่มาเปลี่ยนเราอยากให้เสียงเขาดับเราก็แค่ปลดล็อกแค่นี้เรียบร้อย สามารถใช้งานได้ หรือเราจะใช้เป็นกุญแจนะคะ ในการสตาร์ทรถก็ได้นะคะ เสียบเข้าไปตรงนี้ เรียบร้อยแล้วหน้าจอก็จะติดไปเรียบร้อย